ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ แฟนผีห้ามพลาด ผ้าพันคอที่ระลึกสุดพิเศษเกมประวัติศาสตร์ แมนยูปะทะลิเวอร์พูลที่ประเทศไทย สั่งซื้อได้ที่ Line at small that matters หรือ THAITICKETMAJOR ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ลุ้นรางวัลเสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ฮวนมาต้าประกาศอำลาสโมสรหลังอยู่กับแมนยูไนเต็ดมายาวนาน แปด ปี ย้ายร่วมทีมในปี สองพันสิบสี่ ลงสนามไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า เกมทำได้ ห้าสิบเอ็ด ประตู คว้า สี่ แชมป์กับสโมสร และเป็นที่รักของแฟนๆเสมอมา แชมป์ที่พี่ฮวนได้กับทีมมียูโรปาลีก ลีกคัพ เอฟ เอ คัพ แล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์อย่างละหนึ่งสมัย ขอบคุณสำหรับความรักที่มีให้ทีมทีมนี้ ขอบคุณที่อยู่ถ่ายรูปกับแฟนๆทุกครั้งที่พบเจอ และขอบคุณสำหรับความทรงจำอันยอดเยี่ยมที่อยู่เคียงข้างกัน
From here, from the middle of the pitch at Old Trafford, at night, I'm alone. Actually, this feels like a dream. I wanted to say thank you very much to all of you for your support over the years and especially during the difficult times that we've lived together. I will never forget you. Thank you very much. All the best from the bottom of my heart, and goodbye.
ต่อกันที่ข่าวซื้อขายนักเตะและข่าวอื่นๆภายในทีม คาร์โล กอนซาเวส เอเย่นของเดียโก้ ดาโล แบ็กยูไนเต็ด ออกมายืนยันแล้วว่านักเตะในความดูแลของเขาจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า ดาโลลงเล่นให้กับยูไนเต็ดไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ เกมในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปเขาได้รับโอกาสลงสนามมากที่สุดให้กับปีศาจแดงนับตั้งแต่ย้ายมาจากปอร์โต้ อารอน บิซาก้าเจ้าของตำแหน่งเดิมตกเป็นเพียงตัวสำรอง แม้ว่าดาโลจะมีเกมรับที่ไม่โดดเด่นนักแต่การเติมเกมทำได้ดีกว่าขาดเรื่องการเปิดบอล ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ยืนยันเรื่องนี้ว่าดาโลอยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากครับ ส่วนอารอน บิซาก้ามีโอกาสย้ายทีม ซึ่งยูไนเต็ดกำลังรอข้อเสนอจากทีมต่างๆอยู่ ขยับไปดูเรื่องเจมส์การ์เนอร์ที่ตอนนี้กำลังเนื้อหอมสุดๆ รายงานจาก The Athletic เผยว่าเอเวอร์ตันได้เข้าร่วมวงล่าเจมส์การ์เนอร์อีกหนึ่งทีม ณ ปัจจุบันยูไนเต็ดเตรียมจะเปลี่ยนแปลงในทีมครั้งใหญ่ กับการมาของเอริกเทนฮากและเชื่อว่ากุนซือชาวเนเธอร์แลนด์เตรียมจะมอบโอกาสให้กับแข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้ในช่วงปรีซีซั่น ข้อมูลเผยว่านอกจากเอเวอร์ตันแล้วยังมีเลสเตอร์ซิตี้ ลีดส์ยูไนเต็ดและเซาท์แฮมป์ตัน เป็นสี่ทีมที่ต้องการคว้าแข้งดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินของแฟรงค์แลมพาร์ดครับ ชื่นชอบฝีเท้าของนักเตะมากๆ ในมุมของพวกเราคิดว่าการปล่อยนักเตะหมดสัญญาออกไปหลายคนขนาดนี้ คงไม่มีช่วงเวลาไหนเหมาะเจาะเท่ากับปัจจุบันอีกแล้วที่แข้งอย่างการ์เนอร์และฟันเดอร์เบกจะได้รับโอกาสของพวกเขา ทั้งสองคนรอคอยมานานแสนนาน และควรได้รับรางวัลแห่งความพยายามสำหรับผู้เล่นที่ออกจากทีมไปแล้วอย่างปอป็อกบาได้รับเงินโบนัสเป็นจำนวน สามจุดเจ็ดแปด ล้านปอนด์หลังสัญญาสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนนี้ จากการรายงานของ Daily Mail อัปเดตดีลแฟรงกี้ เดยองครับ ซึ่งตอนนี้เกี่ยวเนื่องกับการระดมทุนของบาร์เซโลนาด้วยเต็มๆ รายงานจากวิทยุคาตาลุญญาเทียสองฝั่งบาร์ซ่าระบุว่าสโมสรอาจจะไม่ทำข้อตกลงร่วมกับกลุ่มทุน ซี วี ซี เพราะสัญญาผูกพันไว้ยาวนานถึง ห้าสิบ ปี แม้จะแบ่งขายหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่เงื่อนไขการแบ่งขายสินค้าที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เงินราว สองร้อย ล้านยูโร และลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เงิน ห้าร้อยสี่สิบ ล้านยูโร ยังไม่มีการเปิดเผยว่าจะยกเลิกส่วนนี้หรือไม่ มุมมองของกูรูด้านการเงินชี้ว่าทีมเจ้าบุญทุ่มกำลังต้องการลดค่าเหนื่อยนักเตะลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนไหนไม่โอเคก็อาจจะปล่อยขายออกไป การลงมติเพื่อชี้ขาดหาข้อสรุปเรื่องนี้นั้นจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก มิถุนายน ส่วน deadline ของการแจ้งงบประมาณให้กับฝ่ายจัดลาลิก้าสเปนคือวันที่ สามสิบ มิถุนายน คราวนี้มาดูเรื่องของเดยองครับ บาร์เซโลนาพร้อมรับฟังข้อเสนอในราคาที่เหมาะสมในดีลของแฟรงกี้ อ้างอิงจากแหล่งข่าวที่บอกกับ United Journal ไปแสดงเปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการไปแล้ว อย่างที่ฟาบริซิโอ โรมาโนระบุ เอริก เทนฮากให้ความสำคัญกับดีลนี้มาก แม้แฟนบอลบางส่วนจะเป็นห่วงเรื่องความต้องการของนักเตะ เป็นที่เข้าใจว่าบาร์เซโลนาปักป้ายราคาไว้ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์หรือ แปดสิบห้า ล้านยูโร แต่ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ภายในทีมปีศาจแดง เชื่อมั่นว่าข้อเสนอมูลค่า ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์ น่าจะเพียงพอที่จะทำให้บาร์ซ่าอนุมัติขายในดีลนี้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับฝีมือในการเจรจาของจอห์นเมอร์เทอร์และผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเม็ดเงินที่บาร์ซ่าจะหามาสมทบได้ ท่าทีของนักเตะอ่อนลงไปบ้างกับโอกาสการย้ายไปที่โอลด์ทราฟอร์ดครับ ตัวเดยองได้คุยกับเทนฮากจริง แต่เขาไม่ได้เปิดเผยกับสื่อว่าบทสนทนาเป็นอย่างไร เขาเข้าใจดีหากบาร์ซ่าต้องขาย เพื่อผลประโยชน์ของสโมสร และเป็นไปตามวิถีทางของฟุตบอล ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างตัวนักเตะกับเอริกเทนฮาก ความเข้มข้นในการเจรจา และเม็ดเงินค่าตัวที่เหมาะสมจะเป็นตัวแปรสำคัญในดีลนี้ ซึ่งพลพรรคผีแดงคงต้องทำความเข้าใจในดีลแฟรงกี้เดยองครับ และแยกประเด็นออกเป็น สาม เรื่อง หนึ่ง คือเรื่องปัญหาการเงินของบาร์ซ่า สอง ความรู้สึกของตัวเดยองเอง สาม คือความต้องการนักเตะของเอริกเทนฮาก ซึ่งต้องเคารพการตัดสินใจของทุกฝ่าย มาดูเรื่องงบประมาณการเสริมทัพครับ แม้พอลเฮิร์ตเทียนหนึ่งจากเดอะไทม์จะย้ำมาตลอดว่ายูไนเต็ดมีเงินในการเสริมทีมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ยังไม่รวมนักเตะฝั่งขาออกที่ได้เม็ดเงินเข้ามาเพิ่ม หลายๆคนมองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ทีมมีเงินแค่นี้จริงหรือ เมื่อวิเคราะห์ตามที่นักข่าวระดับสูงหลายคนรายงานอาทิเช่นโรมาโนบอกว่าเทนฮากต้องการให้ดีลต่างๆเป็นความลับไซมอนสโตนบอกว่ายูไนเต็ดมีงบประมาณจำกัดและจะไม่จ่ายเงินเยอะเกินไปในแต่ละดีลดูเหมือนว่าจะมาในทำนองเดียวกันหมดเลยการโหมกระแสออกมาแบบนี้นักวิเคราะห์มองว่าอาจจะเป็นการออกข่าวเพื่อให้ทีมคู่ค้าไม่โก่งราคามากเกินไปหลายๆคนไม่เชื่อว่ายูไนเต็ดจะมีเงินแค่นั้นและพวกเขาน่าจะมีงบประมาณเพิ่มเติมอีกส่วนแรกเมื่อดูจากการปล่อยนักเตะออกจากสโมสรหกคน ปอป็อกบาปีศาจแดงจะประหยัดไปได้ถึงสิบห้าล้านปอนด์คาวานี่สิบสามล้านปอนด์มาต้าแปดล้านปอนด์มาติชหกล้านปอนด์เจสซี่ลินการ์ดเกือบสี่ล้านปอนด์และก็รีแกนประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ตีกลมๆอยู่ที่ประมาณเกือบห้าสิบล้านปอนด์อาจจะดูไม่มากไม่น้อยแต่นี่เป็นงบประมาณสำคัญที่อาจจะส่งผลต่อการเสริมทัพดีลอื่นๆในช่วงซัมเมอร์และเคลียร์เรื่องในการลงบัญชีได้ อีกส่วนคือการเก็บเล็กผสมน้อยจากนักเตะที่ปล่อยออกจากทีมครับดีเฮนเดอร์สัน อารอนวิสซากา อองโตนี่ มักเซล เอริกบายี่ อักเซลตวนเซเบ้ ทาฮิชอง ดิชอนเบอร์นาร์ด และอาจจะรวมถึงสองแข้งบราซิลอย่างอเล็กเตเลสและอันเดรสเปล่าที่เข้าขายด้วยยูไนเต็ดอาจจะได้เงินเข้ามาอีกก้อนหนึ่งประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์หรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาขายใครได้บ้าง ขายได้กี่คน และในราคาเท่าไหร่ ซึ่งผู้เล่นที่น่าจะขายได้ราคามากที่สุดคือดีแฮนเดอร์สันครับ เมื่อนำสองส่วนมารวมกันอาจจะเป็นงบพิเศษที่เพิ่มเข้ามาอีกเล็กน้อยถึงปานกลาง แม้บางส่วนจะเป็นเงินในอนาคต และจะไม่ใช่รายได้ซะทีเดียว แต่ก็เปิดทางให้กับการสร้างทีมใหม่มากขึ้น ซึ่งเอริกเทนฮาก จอห์นเมอร์เทอร์ แอนดี้โอบอย กำลังทำงานเรื่องนี้อย่างเต็มที่ ทุกท่านคิดว่าปีศาจแดงจะได้นักเตะทั้งหมดกี่คน มีงบประมาณเสริมทัพจริงๆแล้วเท่าไหร่ แสดงความเห็นกันได้เต็มที่ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ